วัสดีเหล่าพี่น้องทั้งหลายที่ชื่นชอบ Object Show ในกลุ่มนี้ ตอนนี้โชว์ของพวกเรา GTOS กำลังเปิดรับสมัครคนมาพากย์ตัวละคร หากใครในกลุ่มนี้สนใจก็ดูต่อให้จบด้วยแล้วกันเพราะเรามีตัวละครถึง ยี่สิบ ตัวให้เลือกเลยกัน ใครสนใจตัวไหนก็เอาไปได้เลย แล้วก็เลือกตัวไหนไป ถ้ายังไม่ได้ fix นิสัยตัวละครหรือ personality trait อะไร คุณก็สามารถเลือกเองคิดเองเอาได้เลยวู้เฮ้ยเดี๋ยวเข้ามากันครบยังวะเนี่ย โอเคแล้วใช่ไหมโอเคโอเคโอเคงั้นเริ่มเลยมาเลยตัวแรกยี่สิบห้าสตางค์เธอแบบค่อนข้างขี้อายหน่อยนะ ต่อไปก็โรออน มาสเตอร์พาย เขาเป็นตัวอะไรวะเนี่ย วาลี ตัวนี้จะน่าสนใจหน่อยนะมันจะคล้ายๆกับไพแท็กจากทีพอแต่ถ้า Changer Guard เอาตัวนี้ขอแบบเสียงน่ารักน่ารักหน่อยนะโอ้โหอู้หูอะไรก็ได้แนวๆนี้อ่ะ ต่อไปไข่ดาว บร ไอ้นี่มันขี้ยาน้ำตาล ตัวนี้จะออกแบบแนวร่าเริงใสๆนะ Little Guy ต่อไปก็โนริ แบตเตอรี่ ผมจากเกม Flood Escape ทู ออไซนูโด คูปอง เออเออ Star Walker ที่ฮันใจ ขวดน้ำยารีดผ้า โอ้ my god ชื่อไทยมันจะยาวไปไหนวะเนี่ยโลกีสโบกี ตัวนี้มาจากไหนวะเนี่ยทำไมดูน่าคุ้นจังวะ ออบี้ ไม่มีผ้า แล้วก็ตัวสุดท้ายลูกศรน้ำแข็ง ตัวนี้ขออารมณ์แบบบิ้วแบบเอาหาเรื่องอะไรวันนี้หน่อยนะ ตัวนี้มันจะแบบ gangster gangster หน่อย ถ้าคนในกลุ่มนี้สนใจอยากพากย์ตัวไหนเข้าตามลิงก์ Discord ที่ใส่ไว้ในโพสต์ได้เลย แล้วหวังว่าเราจะได้พบกัน